ร่วมกับการท่องเที่ยวและกีฬา จังหวัดปทุมธานี และยังได้รับความร่วมมือจากชมรมกีฬาต่างๆ รวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัด ท่านเป็นอย่างยิ่งที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาเด็ก เยาวชนและประชาชน จังหวัดปทุมธานีในวันนี้ จังหวัดปทุมธานีเป็นจังหวัดที่มีประชากรอยู่เป็นจำนวนมาก
ผมต้องการให้กีฬาเนี่ย นะฮะแยกลูกหลานเยาวชนของเราเนี่ยออกมาจากยาเสพติดให้ได้ นะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้สถานการณ์ยาเสพติดในปทุมเนี่ย มันรุนแรง นะฮะมันแพร่ระบาดรุนแรง มันเป็นทางผ่าน นะฮะของยาเสพติดเป็นแหล่งพัก แต่ที่สำคัญมันเป็นแหล่งแพร่ระบาด นะครับดังนั้นต่อไปนี้จากผมดูสถิติจากทางเจ้าที่ตำรวจนั้นเนี่ยการจับกุมยาเสพติดเริ่มเยอะขึ้น อันนี้ก็สิ่งเดียวที่คิดว่าจะทำให้ได้ก็คือเอากีฬาเข้ามาช่วยก่อน นะครับ แล้วส่วนการแข่งขันนั้นวันนี้เราอาจจะจัดได้แค่นี้ ไม่กี่ประเภทแต่ครั้งต่อไปนะ จะต้องมีให้หลากหลายทั่วไป
นะครับต่อไปเราเนี่ยจะเป็นทีมชาติมีการสนับสนุน จากทุกฝ่ายเข้ามาร่วมไม้ร่วมมือเยอะหลายที่นายกก็จะบอกว่าต้องให้คนปทุมมีโรงเรียนกีฬาและเด็กเราเนี่ยคือ
ดีใจด้วยไอ้เจมเตรียมรถพยาบาล
เฮ้ยพี่โตก่อน
เตรียมรถพยาบาลนะเนี่ย เตรียมรถพยาบาล
ครับได้ครับ
นะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงและคณะทีมงานและผู้บริหารทุกระดับนะครับเราต้องขอ อบอุ่นร่างกายนะครับ เพราะว่า หลังจากผู้แรกนั้นในครึ่งเวลาหลังลงไปประมาณ10 นาทีเราจะเรียกเช็คหลักฐานนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ท่านทุกทีมนะครับที่มีทำการแข่งขันในวันนี้นะครับให้เก็บตัวให้พร้อมนะครับอบอุ่นร่างกายด้วยนะครับ